Picture Book Decode หรือรายการ Picture Book Decode คือรายการพอดแคสต์ที่จะนำเอานิทานภาพมาถอดรหัสให้เข้าใจวิธีการอ่าน หรือ Literacy ที่มากกว่าการอ่านออกเขียนได้ แต่ทำให้อ่านโลกได้ โดยสำนักพิมพ์สารอักษรและ mappa สวัสดีค่ะ รายการ Picture Book Decode นะคะ ถอดรหัสนิทานภาพนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่บีนะคะ มิราเวลุภาค่ะ CEO และ Founder ของ mappa ลืมแล้ว
อย่าลืมบอกตำแหน่งนะคะ เกื้อนะคะ
ค่ะ
เกื้อกมลนิยมบรรณาธิการสำนักพิมพ์สารอักษรค่ะ
ค่ะสำหรับ
EP 15
EP 15 เนี่ยจริงๆเป็น
ค่ะ
EP ที่ชอบเพราะว่าเป็นนักเขียนคนโปรด นักเขียนคนนี้เขาก็จะทำหนังสือเซตคล้ายๆแบบนี้เนาะแล้วก็ความชอบอย่างนึงเนี่ยมันคือนี่จริงๆแบบคุณเกื้อก็ตั้งเป็นชื่อตอนมาว่าเป็นหนังสือที่เหมือนแบบสอนศีลธรรมให้สุดด้วยการ empathize ตัวร้าย อันเนี้ย
โดนนะสิ โดนใจ
จริงๆก็เพลงของ Joy Boy ก็
อ่ะ
ขึ้นมาเลยนะไรก็รักไรก็รัก
เพลงอะไร อ๋อ ได้ละ เขินเลย
เออ
อ่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือของคุณจอห์นคลาสเซนเนาะ
ค่ะ
คุณจอห์นคลาสเซนได้จะทำเซตหมวกอยู่กี่เล่ม
หมวก2เล่ม3 เล่ม
3 เล่ม 3 หรือ 4นะไม่มั่นใจ
หมวกใบเล็กเจ้าปลายักษ์เต่า
เต่า2ตัวกับหมวก1ใบ แล้วก็เธอเห็นหมวกของฉันไหม
เออ
3 เล่มนี้เนาะ ก็มันจะ เป็นเรื่องหมวก อยากได้หมวก อยากจะเป็นเจ้าของหมวก
นั่นน่ะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมติดกันแล้วกับหมวกเนาะ
อ่ะ <laughs> นั่นแหละเนาะ แล้วก็แต่วันนี้เราจะเลือกเล่มหมวกใบเล็กของเจ้าปลายักษ์มาพูด เพราะว่ามันเป็นการสอนศีลธรรมที่เจ๋งมากที่เราเห็น เพราะว่ามันคือการ เอาตัวเองไปอยู่ในฐานะขโมย เข้าไปเป็น คือเราจะเจ้าปลาเล็กเนี่ยเป็นตัวเป็นหัวขโมยนะ ในหนังสือเล่มนี้ แต่ว่าเด็กอ่ะเอาใจช่วยเจ้าปลาเล็กทั้งเล่ม ทุกคนเอาใจช่วยเจ้าปลาเล็กมาก แล้วก็ เอาตัวเองอ่ะเข้าไป แทนเจ้าปลาเล็กได้เลย
แล้วแบบอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขาจะสบายใจไหมอะ
คุณพ่อแม่ก็จะ
จะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบเราเอาใจช่วย
รู้สึกว่า ใช
ค่นผิดหรือเปล่าอย่างงี้
ใช่ ทีเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นความไม่ใช่ว่าเห็นผิดเป็นชอบนะ ยังเห็นอยู่ว่าผิด แต่ว่า
อืม
มันก็เข้าใจอ่ะ แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจว่า ไม่อยากให้โดนทำร้ายจากการทำผิด แต่ในเรื่องอ่ะก็ไม่ได้บอกว่าโดนทำร้ายหรือไม่โดนทำร้าย ซึ่งเด็กเขาแยกได้ คือเหมือน น่าจะเป็นเพราะว่ามันตัวเล็กอะด้วยอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ถูกทำร้ายแค่นั้นแหละไม่อยากให้ทางออกของการแก้ปัญหานี้เป็นการทำร้ายอะ
เออหรือเป็นความรุนแรง
เป็นความรุนแรงใช่
หรือว่าการแบบโดน
ใช่
ฆ่าโดนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรุนแรงหรือโดนแบบทำแบบลงโทษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ หนักๆอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นความรุนแรง
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
แต่ถามว่าเข้าใจไหมว่าขโมยไม่ดีเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
อ่ะทีเนี้ย
<chuckles>
เหมือนแบบไอความเข้าใจแบบเนี้ยความ empathy เนาะความเข้าใจแบบเนี้ยมันสำคัญกับเด็กยังไง
อืม อืมอืม อืม
เออ
คือเล่มนี้เนาะมันจะเป็นเรื่องที่ คำบรรยายเนี่ยบรรยายอย่างนึงแต่ภาพเป็นตรงกันข้ามเดี๋ยวลองอ่านให้ฟังเล็กน้อยก่อน
ซึ่งไม่เห็นภาพแต่ว่าก็
ไม่เห็นภาพเดี๋ยวอธิบายไปด้วย
เออได้
หน้าแรกเนี่ยมันก็บอกว่า หมวกใบนี้ไม่ใช่ของฉันหรอกนะฉันขโมยมันมาล่ะ หน้านี้น่าจะเป็นหน้าเดียวที่ภาพตรงกับตัวหนังสือ หน้าถัดมาถ้าถัดมายังพอจะตรงอยู่ฉันขโมยมันมาจากเจ้าปลายักษ์เจ้าปลายังนอนหลับปุ๋ยไม่รู้ตัวเลยล่ะ หน้าถัดมาและคงหลับลึกอีกนานไม่ตื่นขึ้นมาง่ายๆแน่หน้าเนี้ย เป็นภาพตรงกันข้ามแล้วคือปลาตาลุกโพลงเลยจ้ะปลายักษ์ตาลุกโพลงตื่นแล้วแน่นอน แล้วก็หน้าถัดมาก็จะบอกว่าและถึงเขาจะตื่นขึ้นมาก็คงไม่รู้ตัวหรอกว่าหมวกของเขาได้หายไปแล้วในภาพก็คือรู้ตัวเลยว่าหมวกหายแล้ว มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งเรื่องเนาะซึ่ง มันคือการหลอกตัวเองของคนที่ไปโกหกหรือขโมยของหรือทำเรื่องไม่ดีต่างๆนานามันจะต้องหลอกตัวเองให้สบายใจ ทั้งๆที่จริงๆแล้วใจสบายไหมคะ ไม่เลยแล้วทั้งเรื่องเนี้ยมันนำเสนอความอึดอัดของหัวขโมยอ่ะ
อ่า
ทั้งภาพเนาะภาพที่แบบว่ามันมืดทึมมันไม่โปร่งไม่เบาเลยอ่ะมันหนักไปหมดแล้วปลายักษ์เนี่ยตัวใหญ่แบบเต็มหน้าอึดอัดมากแล้วก็แน่นอนขนาดเจ้าปลาตัวเล็กกับขนาดของเจ้าปลาตัวยักษ์ก็จะรู้สึกกลัวด้วยเพราะฉะนั้นความอึดอัดความกลัว มันมาเด็กๆอ่ะรับรู้ได้เต็มที่แล้วเด็กๆก็รับรู้ด้วยว่าไอ้ความคิดของเจ้าปลาเล็กอ่ะมันเป็นการหลอกตัวเอง โดยที่ทั้งหมดเนี่ยเด็กพูดไม่ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องนามธรรมมากนะเราบอกเด็กว่าเนี่ยถ้าหนูไปหลอกเขานะหนูก็ต้องหลอกเขาไปเรื่อยๆสมมติว่าวันนี้หนูบอกว่าหนูมีเงินแค่20 บาทแต่จริงๆหนูมี50อะไรเงี้ยวันต่อมาหนูต้องคิดเรื่องแล้วนะว่าเมื่อวานนี้หนูไปซื้อทั้งก๋วยเตี๋ยวและไอติมได้ยังไงเพราะมันเกิน20เขาก็จะแบบคิดไม่ออกคิดออกไหมแต่ถ้าอันเนี้ยในเรื่องอย่างเงี้ยมันมีทั้งความอึดอัดของภาพแล้วก็ความกลัวของเจ้าปลามาแบบเหมือนชนักปักหลังอะ
อืม
หรือนึกออกทันที ว่าโกหกแล้วมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงอืม
ที่ว่าไม่ดีโกหกไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะคิดว่าไม่ดีกับคนอื่นเนาะไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนจริงๆคือใจเรานี่แหละร้อนรุ่มมาก <laughs>
เอ อจริงๆอ่ะเราอ่ะตอนที่ได้รับคำอธิบายแบบนี้เรารู้สึกว่า
อืม
มันจะทำงานกับเด็กคนละอย่างเลยนะกับการที่บอกว่า ถ้าโกหกหรือว่าถ้าขโมยของแล้วจะตกนรกอ่ะ
อืมอืมอืม
อันนั้นเด็กจะรู้สึกว่าอ๋อมันอนาคต <laughs> เออซึ่งมันเหมือนแบบมันยังไม่เกิดขึ้นแต่อันเนี้ย
เป็นผลในชาติหน้าหรืออะไร เกิดขึ้นเลย
พออ่านปุ๊บ feel ได้เลย
ใช่
ผู้ใหญ่ยัง feel ได้เลยว่ามันคือความ
ใช่อึดอัด
อึดอัดแบบนี้ความปิดบังอะนะ
อึดอัดปิดบังใช่
การปิดบังการเหมือนแบบ
กลัว
เออแล้ว
ระแวง
คิดเข้าข้างตัวเองอีก
คิดเข้าข้าง
เพื่อจะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอก
เออ ประมาณนั้นแล้วก็มันเป็นการเล่าด้วยบุคคลที่หนึ่งคือคำในนี้มันเป็นคำที่ปลาเล็กเป็นคนเล่ามันก็เลยยิ่งแบบเด็ก
<laughs> อืม empathize เข้าไปอีก
เด็กก็คือกลายเป็นปลาเล็กไปเลยอ่ะ
<laughs> อืม
แล้วก็แต่เขารู้อยู่ว่าเขาไม่ใช่แล้วเขาก็รู้ว่าปลาเล็กไปขโมยมาตั้งแต่ต้นเพราะนั้นเขาก็ยอมรับได้อ่ะในเรื่องที่มันเกิดขึ้น
อืม อืมก็ได้ลองเหมือนละเขาก็ได้ลองสวมบทบาทดูอะเนาะ
ถูกถูก
นิดนึงว่าเอ้ยถ้าแบบ
ถูกต้องเลยได้สวมบทบาท
สถานการณ์ประมาณซึ่งจริงๆอ่ะ เราคิดว่ามันเป็นอารมณ์ที่ เคยเกิดขึ้นได้กับเด็กทุกคนนะ
อืม
เราไม่ได้แปลว่าแบบ เออเราจะชอบคิดว่าตายแล้วถ้าลูกเราทำอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆอ่ะมันเป็นอารมณ์อยากได้ของคนอื่นอ่ะ
ใช่
มันเกิดขึ้นได้กับเราทุกคนอืม
ใช่ใช่หรือว่าเป็นอารมณ์ปิดบังไปทำแก้วแตกอะไรเงี้ยแล้วไปปิดบังหรืออะไรเงี้ยก็เหมือนกันเลย แล้วก็มันแค่แบบสะท้อนออกมาให้เห็นว่าดูสิมันอึดอัดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เด็กๆอ่ะเขาก็จะลุ้นมากว่ามันจะมี
อืม
<laughs> เจ้าปลาตัวเล็กบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปซ่อนตัวที่ดงไม้น้ำหนาทึบไม่มีใครหาฉันเจอแน่นอนพอมาถึงดงไม้น้ำปั๊บ มันจะมีหน้าที่มันเป็นหน้าหลังจากนั้นเนี่ย มันจะไม่มีตัวหนังสือเลย หมดแล้วหมดคำบรรยายแล้ว แล้วก็ เด็กก็จะ แล้วสุดท้ายเด็กไอปลาตัวใหญ่ก็ว่ายเข้าไปในดงไม้ใช่ไหมแล้วก็ว่ายออกมาแล้วก็มีหมวกใส่อยู่ที่หัวแหละ เด็กทุกคนก็จะขอกลับมาที่หน้าดงไม้น้ำอะว่าเฮ้ยปลาตัวเล็ก
อยู่ตรงไหน
มันถูกทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับ
หรือว่าซ่อนอยู่หรือเปล่า
หรือซ่อนรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็ มันจะเอาใจช่วยมากๆแต่ในขณะเดียวกันก็รู้แหละว่า ผิด
อืม
แล้วก็ หลังจากอ่านจบเนี่ยสนุกมากเลยเพราะเด็กจะแบบ อยากคุยมากเขาก็คำถามแรกเลยว่า ปลาตัวเล็กมันตายไหมอ่ะอีกคนนึงก็จะบอกว่ามันต้องโดนกินแน่ๆเลยเพราะว่ามันไปเอาหมวกเขามาอีกก็จะมีบางคนที่บอกว่าบางทีเจ้าปลาตัวใหญ่อาจจะให้อภัยก็ได้อาจจะเป็นครั้งแรกไงอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะมีความแบบคล้ายๆกับว่า
อืม
ได้ยินความคิดของเพื่อนว่าแบบถ้าเป็นเพื่อนคนนั้นน่ะ เพื่อนคนนั้นจะให้อภัยถ้าเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่บางคนก็คือแบบไม่ให้อภัยเลย ก็ต้องถามกันว่าแล้วหนูคิดว่ายังไง แล้วก็ ถ้าเป็นหนูหนูจะให้อภัยได้ไหมอะไรหรือว่าถามเพื่อนที่ให้อภัยว่าทำไมหนูถึงให้อภัย เพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบอธิบายออกมา แล้วเพื่อนที่ไม่ให้อภัยอ่ะก็จะได้ยิน ส่วนไอ้เพื่อนที่ไม่ให้อภัยก็จะได้อธิบายออกมาว่าทำไมไม่ให้อภัย แล้ว ไอ้คนที่ให้อภัยก็จะได้ยินเหมือนกัน อะไรแบบนี้คือมันก็เป็นสังคมมันก็เป็นแบบนั้นเนาะ
เรากำลังคิดว่าแบบความเป็นห่วงของบางคนนะเวลาเราพูดแบบว่ามันต้อง
อืม
empathize ตัวร้ายหรืออะไรเงี้ยคนจะชอบคิดว่าแบบแล้วมันจะทำให้เราต้องทำอย่างนั้นทำไมอ่ะคือคนจะชอบคิด
อืม ไป empathize ตัวร้ายอะเหรอ
ใช่ทำไมเราต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาเป็นตัวร้ายนี่เขาเป็นคนไม่ดีอ่ะถ้าคิดแบบผู้ใหญ่ที่คิดอย่างนั้นนะแต่จริงๆอ่ะเราคิดว่ามันเป็นความดีงามของมนุษย์นะ
อ๋อ อ่า อ่าอ่า ใช่
คือ การพลาดอ่ะแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องตายมันแบบ
เออ
หรือมันต้องถูกลงโทษมันต้องอะไรอย่างเงี้ย
หรือเป็นเรื่องใหญ่อะนะอืม
มันบางทีมันแค่แบบ มันไม่ได้ต้องขนาดนั้นหรอกแล้วมันก็
อืม
มัน อันเนี้ยมันเป็นความดีงามนะที่เขาเหมือนพยายามจะบอกว่าหรือเอาใจช่วยว่าแบบ
อืม
เฮ้ย แบบเอ้ยมันไม่ได้ต้องแบบลงท้ายด้วยแบบนี้เสมอไป
เออ คือจริงๆมันคือในใจเด็กอ่ะ
อะไรเงี้ย
มันเหมือนอยากจะให้อภัยไง
เออ
มันมีความอยากให้อภัยอยู่
ใช่แต่มันก็รู้ว่าผิดนั่นแหละ
ผิดรู้ ใช่
แล้วเราว่าไม่ได้ทำให้เขาจะเป็นคนไม่ดีถ้าเขา empathize ตัวร้ายอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าเขาจะเข้าใจมันมากขึ้นด้วยซ้ำจากอารมณ์ที่หนังสือมันพาไปจริงๆว่าอ๋ออารมณ์การแบบ
อื ม อืม อืม
ทำผิด
อืม
เนี่ยมันเป็นแบบน
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ี้
ใช่ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะทำให้เด็กไม่กล้าทำผิดนะ
อืม
มันต้องลองเองก่อน แต่ทีเนี้ยพอมันมีอันนี้มาเป็นฐานนะ
<laughs>
แล้วสมมติว่ามีหนังสือเล่มนี้อยู่ในบ้านน่ะ แล้วบังเอิญไม่ได้อ่านมา2ปีแล้ว แต่ไปทำอะไรผิดแล้วซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่ แล้วมาอ่านเนี่ย มันจะแรงขึ้น <laughs> อันจะแบบว่ากระแทกใจมากว่า
<chuckles> อืม
อ๋อที่ฉันเป็นอยู่อ่ะ
ความรู้สึกเป็นงี้อืม
คืออันนี้นี่เอง ที่ฉันกำลังพยายามปิดบังมันคืออันนี้นี่เอง แล้วเขาก็จะแบบ มันช่วยทำให้คล้ายๆว่าช่วยทำให้สิ่งที่เป็นนามธรรมอ่ะมันชัดเจนขึ้น แล้วเขาก็จะแบบเริ่มระบุได้
อืม
ยิ่งถ้าโตเนาะ ก็จะระบุได้
อืม อันเนี้ยก็เป็น เราอะรู้สึกว่ามันเป็นความพิเศษมากๆของวิธีการนำเสนอแบบนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้แบบ
อืม
มันไม่ได้เขียนง่ายคิดขึ้นมาก็ไม่ได้คิดง่ายนะวิธีแบบเนี้ยมันแบบโอ๊ยมันต้อง
มัน ใช่ ใช่ แล้วก็เปิดช่องอีกตอนจบ
ใช่ใช่
แล้วแต่จะคิด
เออมันมีไอ
อืม
element แบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเท่มากเลยอะสำหรับเรารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นหนังสือที่ดีที่แบบเอ้ยควร
อืม ใช่
ได้ไปลิ้มอรรถรส
แล้วก็ความที่จอห์นคลาเซนเนี่ยเขาเปิดมากเนาะ
ของมันอะไรเงี้ย
เปิดช่องให้ตีความเยอะมากเนี่ย แล้วแต่จะคิดไอ้ความ <laughs> หนังสือที่เราเรียกกันว่า หนังสือแล้วแต่จะคิดอะเหรอ <laughs> ก็คือด้วยความที่เปิดเยอะขนาดนั้นน่ะ ในหลายๆเล่มเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบ ใช้ได้ไปจนเด็กโตคนผู้ใหญ่เลยด้วยซ้ำว่าเวลาเกิดแบบอะไรในชีวิตขึ้นมาแล้วเราลองมาอ่านแล้วก็มา
ใช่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 
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใช่ไหมอย่างเรื่องเพชรอันนั้นน่ะเนาะเดฟ
อืม
กับอะไรนะทอมกับเดฟหรืออะไรสักอย่างนึง
เออ
ที่ขุ
ขุดเพชร
ดเพชรแล้วไม่เจอเพชรสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
มิสไปนิดนึง
เดี๋ยวก็เกือบแล้วแต่ไม่โดนเกือบแล้วแต่ไม่โดนแล้วก็เลยแบบเลิกล้มแล้วขึ้นมานั่งกินช็อกโกแลตร้อนกันบนหน้าระเบียงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็
สุขทันทีสุขทันที
ทีนี้อย่างเงี้ยคนมันก็มองได้หลายมุมมากๆก็อันเนี้ยก็เล่นได้เยอะแล้วก็เรารู้สึกว่า
หลายมุม
มันเป็นหนังสือที่ จุดประกายให้คนแบบ ได้แลกเปลี่ยนกัน
อืม
ดีตรงนี้แหละแล้วก็ถ้าทำการแลกเปลี่ยนตั้งแต่เด็กๆเนาะไม่ต้องมีคำตอบเดียวตั้งแต่เด็กๆคุ้นเคยกับการไม่ต้องมีคำตอบเดียวคุ้นเคยกับปลายเปิดคุ้นเคยกับว่าเราตีความเองได้เรามีสิทธิ์ตีความเองได้เพื่อนฟังเราเราฟังเพื่อนเนี่ยดีมากตั้งแต่เด็กเลยเพราะนั้น
อืม
นิทานที่งงๆ <laughs> อย่างนี้ก็จะให้ประโยชน์แบบนี้เนาะ
อ่ะซึ่งจริงๆอ่ะอยากชวนอีกนิดเดียวขยี้ประเด็นนี้ก็คือว่าอยากให้ลองเทียบอะว่าแบบสมมติเราบอกว่าอ่ะการเป็นขโมยมัน
อืม อืม
ช่าง เลวร้าย เดี๋ยวโตขึ้นไปจะแบบโดนตัดมือ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะหรือว่ามืออะไรนะมือโตเป็นเป็ดนี่ก็ไม่ใช่ใช่ปะ
<laughs> ไปขโมยของเป็น คนไม่ดี
เออ
ใครจะชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครรักนะโตไปมีแต่คนเกลียดอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย กับการให้อ่านหนังสือจอห์นคลาสเซน ลองดูว่าไหนจะ work กว่ากันจริงอยากลอง challenge นะมันต้องลองดูว่าแบบ
ใช่ลอ งดูใช่
วิธีการแบบไหนที่มันจะแบบ
ใช่
มันจะ work อะไรอย่างเงี้ย
อืม
การให้เด็กมีได้ประสบการณ์ของการแบบเหงื่อตกว่าแบบปิดบังบางอย่างเอาไว้
เหงื่อตกแต่อยู่บนพื้นที่ปลอดภัย
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ จ้ะนั่นแหละจ้ะศีลธรรม
เนาะ
จะมาได้ เมื่อเรา empathize ตัวร้าย
<laughs> อันนี้เป็นอะไรเป็นแบบว่า quote ปิด quote ปิด <laughs> มาโต้ปิด
<laughs> มอตโต้
ก็จริงๆอ่ะเราคิดว่ามันเป็น เรื่องทุกเรื่องมัน empathize ได้มันไม่ได้ต้องแบบ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องดีๆอย่างเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยมัน
อืม
ก็จะได้เห็นหลายๆมุมเห็นว่าทำสิ่งนี้แล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วการ
อืม
empathize ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นเหมือนเขา
อืมใช่
เสมอว่า empathize ก็คือการที่เราไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วเรามีโอกาสได้ทดลองทำแบบนั้นผ่านบทบาทของคนอื่น
อืม อืม อืม
นะคะ
อืม
โอเคสำหรับ EP นี้เนาะก็ เป็น อยากจริงๆอยากแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่า ห้องสมุดนะคนก็ควรจะมีเล่มนี้นะแล้วก็แบบว่าถ้าไปหาอ่านกันได้ก็จะเป็นเรื่องที่ยินดีมากๆนะคะ
อืม อืม ตอนนี้ก็พิมพ์อยู่ค่ะหมวกใบเล็กของเจ้าปลายักษ์
ค่ะแล้วก็แบบ เล่มนี้อ่านให้ผู้ใหญ่ฟังกี่ครั้งเวลาที่เกื้อไปบรรยายที่ไหนหรือไปพูดที่ไหนเนี่ยก็เอาอยู่ทุกครั้ง
เป็นเล่มหากินนะคะ
แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เองก็ได้คิดทุกครั้งเหมือนกัน
อืม
นะคะก็สำหรับ EP นี้ก็จบไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดตาม
ค่ะ
EP ถัดไปได้ทางแม่ป้าแล้วก็สัตว์อักษรเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ